สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ แปด สิงหาคม วันนี้มาช้านะ เพราะว่าติดงานนะคะ ประชุมยาวยาว <laughs> ประชุมจนหัวบวมใช่ไหม โอเค มาเริ่มกันที่ Time Frame Daily นะ กรอบราคาของ Daily วันนี้ขยายตัวเป็น หกพัน จุดนะคะ เพราะว่าข้างล่างขยายลงมาที่ หนึ่งเก้าสองสาม นะ ที่ติดเมื่อวันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นกรอบล่างของ Time Frame Daily แล้วนะ แล้วก็แท่งราคาเนี่ยก็ยังแบบว่าทรงตัวอยู่ชิดกรอบล่างนะ โอเค แล้วก็ข้างบนนะครับ หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยเป็นกรอบด้านบนของ Time Frame Daily นะคะ ใกล้กันถัดมาเนี่ย Weekly ก็ที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แสดงว่าแนวนี้นี่ค่อนข้างแข็งแรงกว่าข้างล่างนะ โอเค แต่ว่าอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าราคาลงมาชน แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าจะไปต่อหรือจะ rebound นั่นเองนะครับ แต่มองของ Daily วันนี้นะครับ ดูเหมือนแรงขายจะฟื้นมาเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าแรงซื้อนั้นก็ยังไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็นะ ยังไม่ชัดว่าจะ test แนวนี้แล้วผ่านหรือเปล่า ก็คืออาจจะมีโอกาสลงมา test ซ้ำได้อยู่ แต่ผ่านหรือเปล่าต้องติดตามดู แล้วใน time frame ย่อยนะลงมาถึงจริงหรือเปล่า คือเห็นใกล้ๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใกล้มากนะครับ ทุกคนตอนนี้คือแบบหลายร้อยจุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู time frame สี่ชั่วโมงก่อน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าสามเจ็ด กับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ แคบมากเลยทีเดียว ห้าร้อย จุดป่ะ หก เกือบ หกร้อย สัญญาณ blue ข้างล่างมานะคะ บ่งชี้ว่าแรงขายเริ่มหมด หรือว่าถ้าแรงซื้อฟื้นเนี่ย ราคามีโอกาสดันขึ้นไปก่อนได้นะครับ ดูจากแรงซื้อแรงขายสิ ไม่มีเลยสักอัน เพราะฉะนั้นราคาก็เลยทรงตัวอยู่บริเวณนี้เป็นกรอบแคบๆนะคะ ก็มาลุ้นกันนะว่าถ้าแรงขายเริ่มหมดเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็รอนะ แรงฟื้นมาเนี่ย ราคามีโอกาส rebound ตัวสูงขึ้นกว่านี้นะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกหลายวันแล้วว่าตอนนี้ราคานะคะ ใน time frame สี่ชั่วโมงนั้นมันเดินทางลงมาถึงแถวฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ซึ่งเป็นจุดแนวจิตวิทยาว่าถ้ามันไม่ผ่านบริเวณนี้มันมีโอกาสขึ้นไปสร้างกรอบราคาบนได้ก่อนนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันขึ้นข้างบนก่อน resistance ไหนบ้างต้องผ่าน หรือว่าถ้ามันจะกลับลงมา support ไหนบ้างต้องผ่านนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นลักษณะทางเทคนิคนะ ถ้ายังไม่มีข่าวอะไรมากระตุ้นตอนนี้นะ มีโอกาสที่สัญญาณ blue dot ข้างล่างจะทำงานนะครับ ก็คือแบบเฮ้ยราคาไม่ต้องลงมาแล้วขึ้นไปก่อนอะไรอย่างนี้ โอ้โห สั่งได้สั่งได้นะคะ เพราะฉะนั้น resistance ใกล้สุดตอนนี้คือ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะคะ ถัดมาคือ หนึ่งเก้าสี่สอง แล้วก็ หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ ที่เขา เคยขึ้นไปก่อนหน้านี้ช่วงข่าวสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเค ถึง หนึ่งเก้าสี่หก แล้วนะ ซึ่งบริเวณ หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ยก็เป็นแถว เอ่อ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame สี่ชั่วโมงที่แบบว่าวันก่อนจอจะ test อยู่ยัง test ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ บริเวณนี้ก็ ยังมีโอกาส test ข้างบนในกรณีที่ราคาไม่ไหวจริงๆในการลงนะ โอเค แต่ว่าถ้าแท่งปัจจุบันเนี่ยถามว่าแรงซื้อมันมีไหมก็ไม่มีนั่นแหละนะ โอเค ทีนี้ถัดจากตัวเมื่อกี้นะ ที่เป็น แอล เอ็ม เอ สองร้อย เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญในกรณีปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่า rebound ตัวสูงขึ้นเพื่อที่จะ ไปสร้างกรอบราคาบนให้สำเร็จนะครับ เลเวลแรกที่แบบเอ้ยมีโอกาสเป็นกรอบราคาบนได้อยู่เหมือนกันคือตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ ถัดขึ้นมาคือสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้ที่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง แล้วก็บริเวณนี้ด้วยนะครับ ถ้าไปมากกว่าสุดระยะสวิงก็ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชัวร์ก่อนว่าราคาจะไม่หลุดบริเวณนี้ที่เขาย่ำขาอยู่หลายแท่งอยู่ทีเดียวนะคะ ก็คือ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองเก้า โอเค เห็นข้างบนแล้วนะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นขาลง แล้วก็จุดวัดใจวันนี้คือตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองเก้า เทสซ้ำอยู่หลายรอบแล้วจะหลุดไหมเนี่ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ Blue Dot ก็มาขู่แล้วเนี่ย ก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะ sell ก็ไม่กล้าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดลงมาข้างล่างนะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญก็คือกรอบล่างของ Daily ที่ หนึ่งเก้าสองสาม และถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือสุดระยะสวิงรายวันวันนี้ที่ หนึ่งเก้า หนึ่งหก นะคะ อันนี้คือสุดรายวันแล้วนะ แต่ว่าถ้าแบบว่ามีเหตุการณ์ข่าวอะไรกระตุ้นแล้วลงมากกว่า เอ่อระยะสวิงนะคะ ก็มีระดับของ support สำคัญนะคะ ถัดมาก็คือตรงนี้ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้วก็แถว หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเค ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ วันนี้คือลุ้น rebound สูงตุสูงขึ้นนะครับ จุดวัดใจอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองเก้า แล้วก็วันนี้นะครับ เหมือนเป็นทรงจะ sideway นะ ก็มีอาจมีโอกาสขยายกรอบ สี่ ชั่วโมงออกไปได้นะครับ ถ้าเป็นด้านบนเราก็ยังหวังใจว่าเธอจะขึ้นประเทศ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ก็ถ้าเป็นด้านล่างเนี่ยก็คงจะ บริเวณเดิมคือแถว Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวด้วยนะ ข่าว speak ช่วงทุ่มหนึ่ง ทุ่มสิบห้าป่ะ แต่ไม่น่าจะแรงมาก แต่ก็ไม่แน่นะคะ ราคาทองคำช่วงนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย